สวัสดีครับ เราอยู่กันใน Mario Kart Deluxe ภาคที่ แปด นะฮะ เกมแข่งรถ Mario นะครับ ที่น่าจะได้รับความนิยมมากที่สุดในตอนนี้แล้วนะฮะ เคยเล่นเวอร์ชันมือถือไปครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันเล่นยากมากอันนั้น ลองมาเล่นบนเครื่อง Nintendo Switch ดูนะฮะ อิซาเบลล่ามาดีกว่ามา อิซาเบลล่าแข่งรถ เปลี่ยนรถได้ ผมนึกว่าต้องปลดล็อกก่อน ไม่ต้องใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย คันนี้สวย เหมาะกับอิซาเบลล่า ล้อ มันต่างกันไหมอะ ล้อซิ่งๆหน่อย อันนี้คือตอนลอยกลางอากาศ เครื่องบินดีกว่ามา นี่ น่ารักมาก เลือกด่าน ดี แอล ซี มันจะเป็นด่านใหม่นะฮะ แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อนะครับ เดี๋ยวรอก่อน เล่นปกติก่อน มันมีเซตหนึ่งคือสี่ด่านใช่ไหม ลุยเลย อิซาเบลล่า ถึงแม้ว่าเธอจะอยู่ในเกมสร้างบ้านก็ตาม แต่เธอก็น่าจะขับรถเป็น ซิ่งไปเลยเออนี่เป็นไง นำไปเลย อย่าดูถูกอิซาเบลล่านะ ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยเดี๋ยวยากเดี๋ยวยาก มัน drift ยังไง ถือกล้วยอยู่ข้างหน้า อือซิ่งซิ่งอืมอืม ใช้ของไงเนี่ย อ๋อ อันนี้คือเด้งได้ อืม ชนซะ อ๋อ โอเค ปุ่ม L นะฮะ พาไปข้างหน้า อืม ไม่เหยียบ ไม่เหยียบ ข้างหน้านี่ใครเนี่ย เพื่อนบ้านเหรอ เห็นว่าเขาซิ่งเหมือนกันใช่ไหม เก็บมา เออ อิซาเบลล่าสายซิ่ง เอ๊ะโยนมา โยนมา เหมือนรู้ เหมือนรู้ อื้อ ขอแซงไปก่อนละกัน ที่หนึ่ง นี่ เป็นไง โยนกล้วยไป ไปด้านนู้นดีกว่า เฮ้ย หมึก ใครส่งหมึกมา นิดเดียวเอง ไปเท่าไหร่ อืม มีเต่าอยู่ในมือ ถ้าหยิบให้วางข้างหลังทำยังไงนะ อันนี้คือปลา หยิบไปวางข้างหลังต้องกดปุ่มไหน อุ๊ย โอ้ ฟ้าผ่า ไม่ได้ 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 ไม่ยอม ทางลัด อุ๊ย ไปไม่ได้เหรอ อือ เดี๋ยวสิ เพื่อนบ้าน อ๋อ กดค้างไว้ โอเค เข้าใจแล้ว อ่ะ กลับมาที่หนึ่งเหมือนเดิม มี อุ้ย เต็มเต็ม ใครปามาเมื่อกี้ ขอสองอัน ไม่ได้ บีบแต่ใช่ไหมอันนี้ ไปใกล้ก่อน ไปใกล้ก่อน ไปใกล้แล้วก็ บีบแต่ซะ <laughs> กลับบ้านไปเลยนะ เอ้ย ใครส่งมาอีก หลบหลบหลบ อืม อย่างที่หนึ่งอยู่ฮะ นำเลย โอ้ยเหรียญไม่เอาอะ แล้วก็มีกล้วยอันหนึ่ง โอเค ค้างไว้ เย้ เข้าใจแล้ว สวนสนุก โอ้มีใต้น้ำด้วย ด่านสวยดีนะ คือเคยดูบ่อยนะฮะเกมนี้แต่ยังไม่เคยเล่น อิซาเบล่าที่สองฮะ อยู่ข้างหน้าซิ่งไปเลยซิ่งไปเลย อืมอุ๊ยอ๋อมันมีระเบิดด้วย กดค้างไว้นานก็ไม่ได้ ต้องศึกษาเรื่องด่านแต่ละด่านด้วยใช่ไหมข้างหน้านี่ใครเนี่ย เฮ้ย ลงน้ำฮะ โยนเปลือกกล้วยไปอืมไม่โดน อืมยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ ยอมไม่ได้ ได้อะไรมาได้อะไรมา โอ้โหทำไมซิ่งได้ ปาไปเลยนี่ <laughs> เดี๋ยวลองมาเล่นออนไลน์ดู สีน้ำเงินมาอืม อันนี้น่าจะแรงสุดแล้วมั้งสีน้ำเงินเนี่ย ปาหวังผลได้เลย เก็บเหรียญมาก่อน ไปวนดีกว่า อุ๊ยขึ้นไปไม่ได้ ติดขอบ แซงตลอดเลยนะ ชื่ออะไรไม่รู้นะฮะ องค์หญิงอะไรสักอย่างหนึ่ง เปิดกล้วยมาก่อน ด่านสวยมาก ชวนให้มองข้างทางไม่มองถนน อือ เหรียญ เอามาทำไมเนี่ยเหรียญ ก็ยังที่หนึ่งอยู่ ยังนำที่หนึ่งอยู่นะฮะ มันหลบไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยในหมึก เอ้ยเหยียบเปลือกกล้วยตัวเอง <laughs> ทิ้งเปลือกกล้วยไปก่อน แต่ก็ยังนำอยู่ แต่ก็ยังนำอยู่ อย่าพะโอ้โห เต่าแดงมาโอ้โหเต็มไปหมดเลย เฮ้ยกลับมานี่กลับมานี่ กลับมานี่ เออ ปาไป ชนโอ้ไม่ โธ่เอ้ย เดซี่เบบี้เดซี่ กดค้างไว้นานก็ไม่ได้ เดี๋ยวระเบิด อืมโอ้โหโอ้โหยกล้อยกล้อซิ่ง บาวเซอร์ใช่ไหม drift ยังไง drift ยังไงบาวเซอร์อุ้ยเบียดเบียด เบรกอ๋อ drift อย่างนี้โอเคได้ละ drift บ้าง อืม แต่มันเสียความเร่งนะฮะ เต่ามาปาไป โดนไหมไม่โดนเอ้ยเอาจะโดนเองหลบก่อน drift ไป โอเค ความเร็วมันไม่ได้เร็วมากด้วยใช่ไหมอันนี้มันก็เลยเล่นง่าย หนึ่งร้อยซีซี บีบแตรมาบีบแตรมา ไปใกล้แล้วก็บีบแตรซะ <laughs> เห็ดมา เห็ดเหมือนเป็นตัวเร่งเร่ง speed นิดนึงโอ้โหบาวเซอร์รถเร็วมากเลยนะ ทำไมซิ่งแซงได้เนี่ย โอ้โหบาวเซอร์ รถแกผิดประเภทหรือเปล่าเนี่ย ขับเร็วโอมาอีกแล้วอือหือเต็มเต็มข้างหน้าก็มีทำไมไม่ปาไป โอ้ซิ่งจังซิ่งจังเลย อือ เผือกกล้วยมา เผือกกล้วย เขามีที่กั้นเอาไว้โอ้โหมาอีกแล้วแฝงหลังก่อน ทิ้งเหรอ ทิ้งเหรอ คิดว่าจะโดนเหรอ เก็บสองอันอืม รถเขาเร็วโอ้โห ยังจะชนได้อีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอือ ไม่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 อือชนไปโอ้โห ทำไมทำอย่างนี้กลับมานี่อือ ที่สามอ่ะอ๋อยังมีอีกรอบหนึ่ง ไอ้ทำไมรถคนอื่นมันเร็วจังเลย กินอะไรกันมาเนี่ยฮะ speed ตอนท้ายฮะ เฮ้ยสามอันไปเลยครับ ไปอีกอันหนึ่งไม่โดนนะ ไป โดนไหมโดนโดนโดนที่หนึ่งแล้วที่หนึ่งแล้ว ที่หนึ่งแล้ว ทวงที่หนึ่งกลับมาได้สองอัน อย่าส่งเต่ามานะ มีจนได้ฮะเต่ามา โอ้โหหลบไม่ได้อันนี้ ใครปามา มันน่าจะขึ้นชื่อ โอ้โหสีแดงต่อ <laughs> ขี้โกงอ่ะ สีน้ำเงินต่อด้วยสีแดง อืมโอ้ยเลย แต่ก็ยังที่สองอยู่ที่สอง ที่หนึ่งอยู่ตรงนู้น ขอเตาขอเตา เปลือกกล้วย อืม ไม่โดนโอ้โห ทำไมโดนผมตลอดเลย โดนผมตลอดเลยไม่ เออได้ที่สามโหยยังจะปามาอีก แกล้งกันนี่นา ซี พี ยู แกล้งผมอ่ะ ปาผมคนเดียวเลย จงใจกันใช่ไหมเนี่ย ได้เลยได้เลย อืม ลุยไป โอ้โหออกตัวเร็วมากสองคนข้างหน้า เจ้าเบลเซอร์อีกแล้วฮะคนเดิม ถือกล้วยเอาไว้ หลบก่อน อ่าฮะอ่าฮะ ซี พี ยู ฉลาดเกมนี้ ไว้ข้างหลัง โอเค รักษาระยะไว้ รักษาระยะไว้ข้างหลังมีใครไหม เฮ้ยไปยังไงเนี่ยอุ๊ยโอ้ลงน้ำเหรอ ทางไปอยู่ไหนไม่เห็น แต่ยังที่หนึ่งอยู่ฮะ ข้างบนก็ขี่ได้ใช่ไหม โอ้โห มีเต่าอยู่นะทำไมมันไม่กันให้อ่ะอืมปาไปเลย เป็นไงปามาปากลับ ดิฟไปตัวกล้วยมา เก็บสองอัน อืม หลบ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 อืม มีแต่เปลือกกล้วย โอ้โหกันแล้วนะ อืม ใครข้างหน้าใคร เบบี้เดซี่อีกแล้วเหรอตัวแสบนะเรา ได้ได้ได้เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน บีบแต่สักหน่อย อืม มาใกล้ๆหน่อยโอ้โห ไม่รู้มาตรงนี้ได้บีบแต่ไปก่อน ส่งหมึกมาโอเค ไปด้านขวาไปด้านขวา ข้างบนดีกว่า ขึ้นไปตรงนี้อืม พุ่งตัวไป กินเห็ดหน่อย โอ้โห ผมอีกแล้วโอ้โหเต็มเต็ม อืมระเบิด โดนไหม ไม่โดนแฮะ กว่าจะรอจุดระเบิดอีก อือฮึ โอ้โหโอ้โห ซี พี ยู เกมนี้ กินเห็ดหน่อยบีบแต่ไป โอเค ที่สอง เต่าแดงมา ไม่โดนไม่โดน ข้างหน้าฮะ Animal Crossing เหมือนกันข้างหน้า จะยอมแพ้ไม่ได้ จะยอมแพ้ไม่ได้ กินพลังไป อืม ขึ้นด้านขวา ไปเก็บ speed โอ้โห อะไรเนี่ย อืม อืม เออ เก็บของมา ฮะ โอ้ย เต่าเต่าเต่าได้เลยสวยไม่โดน ไม่โดนเออแต่รอดมันได้อยู่ ที่หนึ่ง กันด้านหลังไว้เออฮือชนเต็มเต็ม หมึกมา นำอยู่ อย่าพลาด เปิดกดไว้ข้างหลังเอ้ยทำไมเลี้ยวผมไม่ได้กดเลี้ยวนะเมื่อกี้ ปาไป ทำไมมันเลี้ยวเองอะ เอ้ยไม่ได้โอ้โหระเบิด โอ้โหจังหวะ โอ้โห ที่สอง สี่สิบเจ็ดแต้ม Baby Daisy ตัวแสบมากเลยนะ อ่ะ ลองเล่นแบบออนไลน์ดูบ้างนะฮะ อิซาเบล่านี่แหละ เตรียมตัว เตรียมตัว อยู่หลังเลยผม ไปไป อ่าฮะ เบลเซอร์ดักหน้า ดักหน้าเหรอ โอ้ยไม่มีของ เพื่อนแย่งมาหมด โอ้โหทำไมรถเพื่อนเร็วจัง พุ่งไป ที่เก้าฮะ เขาทำ speed กันเร็วมากเลย โอ้ เกือบชนไปเมื่อกี้ ไม่ drift อ่ะ เดี๋ยวหลุด อือหือ อือหือ อือ <laughs> กินเห็ดก่อน อืม ที่ห้า โอ้ย ใครปาอะไรมา หลบเปลือกกล้วย เก็บของมา โอ้เล่นยากเล่นยากเล่นแต่คนจริงแล้วมันมันตื่นเต้นครับโดนเบียด เออ กินเห็ด ที่เจ็ดอยู่ โอ้โหจรวดมา ก <laughs> ระสุนมา อยากได้บ้างอ่ะ เออ ที่สิบแล้วอ่ะ โอ้ ขอจรวดบ้างได้ไหม จรวดได้เห็ดมาสามอัน จรวดมาข้างหลัง โอ้โห วัด อืม อืม คนจริงแล้วมันยากขึ้นเยอะเลย <laughs> ที่สิบเอ็ด เฮ้ยจรวดนี่ขอพลังจรวดมาบ้างเขาก็มาให้เป็นไงเป็นไงเออ ไปได้แค่แป๊บเดียวเองโถ่เอ้ย อย่าชน เออนี่อะไรเนี่ยเห็ดเห็ดกิน เห็ด speed โอ้ย โอ้โหใครปามา กี่รอบแล้วกี่รอบแล้วโอ้ที่สิบ จรวดมาข้างหลัง <laughs> ที่สิบเอ็ดไม่นะขอจรวดอีกอันได้ไหมครับ จรวดอีกอันหนึ่ง ดาวดาว อือ ชนอะไรก็ไม่เป็นไรใช่ไหมดาวเนี่ย เออ เออหมดซะก่อนโถ่เอ้ย อือ จรวดมาฮือฮือ พุ่งไป เออ เออ เออเย้ ฮู้ฮู้ พลังจรวด ต้นไม้กินคนใช่ไหมอันนี้โอ้ยใครปลาแล้วมีกอ่ะ เออ กินไปซะกินให้หมดกินให้หมดเออ <laughs> ที่ห้า เย้ ที่ห้าก็ยังดีครับไปเล่นกับคนสนุกดีนะ <laughs> โอเคฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ